วันนี้เราจะคุยกันเรื่องมาร์กหน้ากันนะคะ แบบมาร์กหน้าแบบประหยัดประหยัดแบบโคตรโคตรโคตรประหยัดเลยจริงๆนะ อันเนี้ยก็คือแบบไปเจอมาร์กหน้าดีๆมายี่ห้อหนึ่งซึ่งแบบ work มากแล้วเราอยากแนะนำ คือตอนเนี้ย เวลาเจออะไรดีเราต้องบอกต่อถูกไหมคะ ก็มาเจอมาร์กหน้าตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลย ซึ่งแบบว่า 20 นาทีเฮ้ยใช้เราเห็นผลว่ามันใช้ได้ดีมากแล้วเราก็แบบอยากแนะนำต่อ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีงบประมาณในการซื้อแบบหลายๆซองถูกปะคือตอนนี้ เคยซึ่งตรงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่นอะแล้วเราซื้อมาแล้วแบบประมาณแบบ2ซองซองหนึ่งอะไรแบบเนี้ย เราอยากใช้ให้มันได้แบบโอเคมากที่สุด คือใช้ให้มันแบบว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะ ก็คือแบบว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะหลังจากเราฉีกซองมาร์กหน้าเรามาร์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเหลือแบบว่ามันเป็นก้นๆถุงที่เราจะเหลือใช่ปะแบบประมาณแบบเป็นน้ำๆอะอะไรแบบเนี้ย เราก็ให้เราใช้ ตัวน้ำเนี่ยคือเราเก็บไว้นะ อย่า เฮ้ยแบบพวกแกอย่ามองว่าฉันงกนะเว้ยแต่ฉันก็งกจริงๆอะแหละเพราะว่ามันเหลืออยู่ก้นถุงอะเราก็เก็บน้ำไว้ใช่ไหมเสร็จแล้วอะให้เราเอาสำลีอะชุบมันอะแล้วเราก็มาป้ายมามาร์กหน้าเหมือนเดิมอะคือมาร์กแค่เฉพาะตรงจุดก็พออะ ถามว่าประสิทธิภาพมันเหมือนเดิมไหมอะมันก็เหมือนเดิมนะตอนที่เราแปะแล้วเราแบบออกมาผลลัพธ์ไม่ต่างกันเลยจ้ะแล้วแบบมันเหลือก้นถุงให้มันใช้ได้ประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะเว้ยแบบว่ามันโอเคมากแกอย่าหาว่าฉันงกจริงๆนะ